ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามในช่อง Krunan Channel สิบเก้า นะครับของ New Say Hello หก นะครับซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ อ่ะป .หก นะครับโทษทีครับแหมพูดผิดเลย ไปเรียนกันต่อนะครับนะในคำสั่งข้อ B บอกว่า choose the verb ให้เลือกคำกริยา from จาก the box box ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากล่องนะครับ แต่แปลว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับนะ สี่เหลี่ยมนี้เรียกว่า box ให้เลือกคำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคำศัพท์นี้แหละ เพื่อนำไป fill นำไปเติมใน blank ในช่องว่างข้างล่างนะครับ คุณครูก็เลยแปลให้เลยนะครับ came แปลว่ามา had นะครับ ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามีนะครับ พอไปอ่านเนื้อเรื่องข้างล่างแล้ว ให้แปลว่ารับประทานอาหาร หรือแปลว่ากินแปลว่าดื่มก็ได้นะครับ วงเล็บ said นะครับเป็นช่องสองของคำว่า say แปลว่าพูด cook เป็นช่องสองของ cook ธรรมดาที่เติม ed นะครับ เป็นแปลว่าปรุงอาหาร gave เป็นช่องสองของ give นะครับ แปลว่าให้ ทีนี้ให้นำคำทั้ง ห้า คำนี้มาเติมลงในบทความให้สมบูรณ์ คุณครูก็เลยช่วยนักเรียนอย่างนี้นะครับนะ คุณครูไม่ได้เติมให้ก็จริง แต่ช่วยแปลให้แล้วก็เขียนไฮไลท์ด้วยสีเขียวไว้ให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเลยแปลว่าฉันไปบ้านของปีเตอร์เมื่อวานนี้แม่ของปีเตอร์นะครับ ได้ปรุงก๋วยเตี๋ยวให้กับพวกเราเพื่อเป็นอาหารมื้อเที่ยงนะครับ Lunch แปลว่าอาหารมื้อเที่ยง คุณครูแปลเร็วอย่างนี้นะครับลูกนะ Noodle แปลว่าก๋วยเตี๋ยว เพราะฉะนั้นตรงนี้เลขหกตรงนี้คือใส่คำว่าปรุงอาหาร ปรุงอาหารเป็นไฮไลท์สีเขียว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทราบอยู่ครับว่าปรุงอาหารนี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นรู้เลยว่าใส่คำว่าอะไรลงไป ก็นำศัพท์นี้มาใส่ลงไป แต่คุณครูไม่เขียนให้เพราะคุณครูบอกแล้วว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนเข้ามาฟังให้หมดทุกตัวอักษรนะครับ จะได้เข้าใจ พวกเรานะครับ พวกเราทำอะไรครับ นี่คุณครูเขียนให้แล้ว ดื่มนะครับ กิน ดื่มหรือกินในที่นี้เขาใช้ศัพท์คำว่า had เพราะฉะนั้นเราก็นำ had มาเติมตรงนี้ We had orange juice too. พวกเราได้ดื่มน้ำผลไม้ด้วยนะครับ Before ก่อนที่ I เห็นไหมครับ มา มาภาษาอังกฤษว่าไงครับ ข้างบนนี้ก็คือช่องสอง came นะครับ Before I came home ก่อนที่ฉันจะมาบ้าน Peter's mother แม่ของปีเตอร์นั้นได้ได้อะไรครับ ได้ gave นะครับ นี่ได้ให้ Gave me a small ball ได้ให้ฟุตบอลหรือว่าให้ลูกบอลนะครับนะไม่ไม่ไม่ระบุว่าเป็นลูกฟุตบอลนะครับ ลูกบอลอะไรก็ได้กลมๆ ลูกเล็กๆ ลูกหนึ่งแก่ฉัน I ฉันก็ได้เห็นไหมครับ คุณครูทำสีเขียวให้แล้วคือ said นะครับ say เป็น said ฉันก็เลยได้พูด thank you ได้พูดขอบคุณท่าน แล้วก็ say goodbye to her แล้วก็บอกลาท่านนะครับ นี่คือคุณครูทำให้แบบนี้ นี่คือเทคนิคการสอนของคุณครูในการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ เพราะฉะนั้นลูกก็เห็นแล้วว่าคำศัพท์ที่จะต้องนำไปเติมลงหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบเนี่ยเติมคำว่าอะไร นะครับนะ โอเคครับ จบหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ไปต่อที่หน้าที่ แปดสิบ เลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.